มีอาการเป็นไงมั้งคะ
หน้าท้องอืดค่ะแล้วปวดช่วงท้องน้อยเนี่ยแข็งตอนแรกมันก็ยังปวด
ท้องแข็งถ่ายไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ถ่าย
ค่ะ
รู้สึกในตัวเนี่ยมีลมเยอะไหม
เหมือนจะมีอะค่ะแต่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
เออ แล้วเสียท้องไหม
เสียค่ะเสียด้วย
อืมเป็นมานานหลายวันยัง
เป็นทุกวันอาจารย์แต่วันนี้เป็นเยอะ
เป็นทุกวันเลยเพราะนั้นเวลาจริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าเนี่ยในท้องเราเนี่ยมันมีลมเยอะ
ใช่
เราจะไม่ใช้กดนะเพราะถ้าเรากดอย่างเงี้ยที่ตามที่เขากดกันเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดใหญ่ตรงนี้ผ่านมาไง เส้นเลือดนะถ้าเกิดว่าเส้นเลือดมันแข็งมันการยืดหยุ่นไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดการปีบได้เราจะไม่กดเนาะมันอันตราย เราก็จะใช้วิธีโกยเนี่ยเราจะโกยจากข้างขวามาเนาะ เวลาโกยมันจะเป็นอย่างนี้ อืม ตรงนี้มันจะมีเชิงกรานเป็นกระดูกเห็นไหมถ้ามือเรามาโกยถูกตรงนี้จะเจ็บเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดอย่างนี้เนาะเวลากดกดงี้ปุ๊บกด กดเสร็จแล้วก็โกยเข้าหาสะดือ เนาะ แล้วก็กด กดค้างไว้โกยเข้าหาสะดือ ตรงนี้จะมีซี่โครงเราจะไม่ขึ้นสูงนะ เนี่ยจะเป็นเถาดานตรงนี้เลยเนี่ยแข็งมาก
รู้สึกได้เลยค่ะอาจารย์
โกยเข้ามา สึกตึงไหม
ตึงจนเก่ง
อย่าเก่งนะ อันเนี้ยที่เราตั้งขาก็เพื่ออะไรรู้ไหมให้หน้าท้องเขาหย่อน ถ้าเขาตึงมากๆบางทีถ้าเราไม่ตึงไม่ไม่ไม่ตั้งขาเพราะว่าหน้าท้องเขาก็จะตึงมาก
กดเป็นวงกลม
อืมเนี่ยอย่างเงี้ยทวนมาอย่างเงี้ยทวนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้เราสามารถกดเองได้ไหม
ได้ทีนี้การกดเองก็คือเนี่ยเมื่อกี้วางประมาณนี้ ตั้งมือไว้ กดลงไป
ตำแหน่งเดียวกัน
อืม โอ้ย
รู้สึกเสียวตรง สะดือ
ใช่ให้มันโกยเข้าหาสะดือทีนี้เวลาเรากดเนี่ยเธอต้องกดอย่างนี้ใช่ไหมบางทีเธอยังกดไม่ลึกเธอก็โกยอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนไปเถือเนื้อ
อ๋อ
ต้องกดลงลึก
ตรงนี้ตรงนี้เสียวมาก
อืมลมมันเยอะ อืม ทีนี้เราก็จะกด เห็นไหม
เออเสียด
แล้วเราก็จะกด ตรงนี้เรากดอย่างนี้ใช่ไหม
จนอืดเลยอ่ะแบบอืด
อืมกดอย่างนี้เสร็จแล้วก็ดันลง อาจจะตั้งมือตั้งมือให้มันแบบว่าเหมือนกับดันลงได้
ต้องค่ะ
กด แล้วเราก็ดันมือมันแล้วเออ
อืม อืมเนาะเวลากดแล้วด้านบนเสียดกว่าด้านล่าง
อืมก็ตรงนี้มันแน่นไง
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้มันจะแน่นเนี่ยเคยเห็นไหม
ๆโกยเข้าหาสะดือ
ใช่โกยต้องหาจุดทีเนี้ยถ้าเกิดเรากดตรงนี้เองอ่ะลองกดใช้นิ้วโป้งกดก็ได้ กดมันจะง่ายกว่าไง กดแล้วก็ดันเข้ามา
อ่าใช่ค่ะอาจารย์
มันจะง่ายกว่าที่เราอย่างนี้แล้วดันออกกดเอออย่างเงี้ยง่ายกว่าไหม
อ่าใช่ใช่ง่ายกว่า
เออเนี่ยมันมีวิธีการสำหรับเรา คือทุกช่วงเนี้ยแล้วก็ให้วนมาตรงนี้มาตรงนี้ก็
อืม
เห็นไหมเพราะข้างล่างเราจะโกยอย่างนี้ใช่ไหมข้างข้างบนเราก็โกยลง ให้ทั่วทั่ว
โอ้โห
รู้สึกไหม
รู้สึกอาจารย์ ยิ่งตรงเนี้ยมันรู้สึก
เธอต้องกินขมิ้นชันด้วย กินไหม
กิน
กินกิน
ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ได้กิน
เอ้าต้องกินเด็ก
เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นไส้ถ้าผ่าตัดไส้ติ่งเขาบอกมันจะ
จะ ผ่าตัดไส้ติ่งทำไมนะ
อาจารย์เขาบอกว่า
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่น่าเกี่ยว
แม่อาจารย์กับเสร็จกัน
ถ้าเกี่ยว